กันหน่อยจะทำอย่างไรดีในการดูแลผู้เสียหายจากแก๊ง call center นะคะ
ครับ
แบงก์ชาติค่ะล่าสุดบอกว่าเตรียมจะออกประกาศกำหนดให้สถาบันการเงินต่างๆคุณต้องร่วมรับผิดชอบกับลูกค้าตามพรกไซเบอร์ฉบับใหม่ซึ่งจะให้มีผลต้นเดือนหน้าก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะคะกำหนดสัดส่วนความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ศาลจะตัดสินค่ะเรื่องนี้คุณรุ่งมัลลิกมาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะออกมาแถลงความคืบหน้าในการกำหนดมาตรฐานของภาคธนาคารในการร่วมรับผิดชอบตามพรกไซเบอร์ซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนแล้วนะคะก็ยืนยันว่าแบงก์ชาติเนี่ยสนับสนุนหลักการของพรกฉบับนี้เพื่อยกระดับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นวัตถุประสงค์ของกฎหมายนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันในการจัดการภัยทุจริตทางการเงินถ้าคุณละเลยหน้าที่คุณทำปล่อยให้มีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบซึ่งแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็มีกลไกความรับผิดชอบเริ่มตั้งแต่โทรคมนาคมก็คือค่ายมือถือนะโอเปอเรเตอร์โซเชียลมีเดียนะคะสถาบันการเงินระบบ
ครับ
e-money ธุรกิจ digital asset และประชาชนย้ำเลยว่าเมื่อทุกหน่วยปฏิบัติตามขั้นตอนครบแล้วแต่ประชาชนยังหลงกลยอมให้เงินไหลออกนอกบัญชีจนเกิดความเสียหายถ้าเป็นกรณีนี้ประชาชนรับผิดชอบคนเดียว
ครับ
ในกรณีที่ทุกหน่วยงานเขาทำตามขั้นตอนตามมาตรฐานที่แบงก์ชาติเขียนเอาไว้ในนี้นะคือถือว่าผู้เสียหายคุณรับคนเดียว
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะเดิมก็รับเสียหายคนเดียวอยู่แล้วครับ
อ่า <laughs> โดยสัดส่วนการเยียวยาชดใช้ให้ศาลท่านเป็นผู้ตัดสินค่ะ
หลักของพรกอันเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยก็คือให้ทุกคนเนี่ย เพิ่มแรงจูงใจให้ทุกคนเนี่ยยกระดับ การดูแลนะคะตัวเองซึ่งก็อยากจะให้ประชาชนเองก็ยกระดับการดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะอย่าไปหวังพึ่งพา คนอื่นที่จะมาร่วมรับผิดชอบเพราะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นว่าใครต้องทำอะไรอย่างเช่นถ้าเป็น mobile banking security ในเรื่องของแอปดูดเงินเนี่ยเราอาจจะมองว่าอันนั้นคือธนาคารผิดถ้าเกิดว่าสามารถที่จะให้แอปเถื่อนมาอยู่บนเครื่องมือสื่อสารของลูกค้าได้พร้อมกันกับ mobile banking app อะค่ะอันนั้นก็เป็นเคสที่อาจจะโน้มไปทางว่าแบงก์ก็รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
ส่วนกลไกของสถาบันการเงินนะคะภายในต้นเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยแบงก์ชาติจะออกประกาศกำหนดมาตรฐานมาตรฐานสำหรับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจและผู้ประกอบธุรกิจบริการชำระเงินที่ได้รับใบอนุญาตนะคะถ้าละเลยการปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เนี่ยก็จะต้องมีส่วนรับผิดชอบกับลูกค้าด้วยมีรายละเอียดก็คือหนึ่งคุณต้องไปป้องกันการสวมรอยเปิดบัญชีและการสวมรอยใช้งานโมบายแบงกิ้งต้องมีกระบวนการที่รู้จักลูกค้าเข้มข้นไม่แปะลิงก์ส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส และอีเมลลูกค้าก็สามารถใช้บริการโมบายแบงกิ้งของแต่ละแบงก์ได้เพียงหนึ่งชื่อบัญชีผู้ใช้งานใช้ได้กับหนึ่งอุปกรณ์เคลื่อนที่เท่านั้น มีกระบวนการยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมที่มีความเสี่ยงผ่าน mobile banking สำหรับการทำธุรกรรมโอนเงินที่มีมูลค่าตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะคะอย่างเช่นสแกนใบหน้านะคะ
ครับ
สองการจำกัดความเสียหายและจัดการบัญชีม้าต้องมีการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมทุกครั้งเวลามีเงินโอนออกจากบัญชี อย่างเช่น Mobile Banking ไลน์ เอส เอ็ม เอส อีเมล โดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย ไม่ใช่บอกว่าถ้าจะรับ เอส เอ็ม เอส มีค่าบริการเนี่ยห้ามเก็บนะคะ
อืม
แล้วก็ระงับการทำธุรกรรมและนำส่งข้อมูลสปอทกำหนดเป็นต้น ข้อสามค่ะ กระบวนการรับแจ้งเหตุภัยทุจริตดิจิทัลที่รวดเร็ว สถาบันการเงินเนี่ยต้องจัดให้มีช่องทางติดต่อเร่งด่วน เกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยเราต้องสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเวลาทำการได้เพื่อระงับความเสียหายได้อย่างทันท่วงทีนะคะซึ่งรองผู้ว่าการแบงก์ชาติท่านยอมรับว่าแนวทางข้อกำหนดใหม่เนี่ยหลายข้อเข้มงวดกว่าสิงคโปร์อีกนะของเราเนี่ยแต่ก็มีบางข้อที่เบากว่าเขาถือว่าข้อกำหนดนี้สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ท่านผู้ชมฮะ ถ้าถามว่าผมแปลกใจไหมที่มีประกาศเรื่องนี้ออกมา ผมไม่แปลกใจนะครับ เพราะหลายประเทศในโลกนี้เขาใช้มาหลายปีแล้วครับ และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ภาคประชาชนเขาไม่เห็นด้วยครับ เขาเสียเปรียบ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ดีๆ บัญชีผิดปกติ ซึ่งแบงก์ก็มีข้อมูล โอเปอเรเตอร์ก็มีข้อมูล แต่คุณให้ประชาชนรับผิดชอบนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเราอะน้องนุ่น พี ดี พี เอ ใช่ไหม เคยมีข้อมูลบอกธนาคารแล้วอยู่ดีๆข้อมูลเราหลุดไปที่อื่นไหม เอาถามตรงๆ
มันก็ต้องมี
อ่าแต่
เขาถึงได้โทรมาขายบริการทางการเงินเราได้
ถูกไหม ถูกไหม คือผมไปฝากเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทำไมมีหน่วยงานอื่นในธนาคารนั้นโทรมาขายบริการอย่างอื่น
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออครับ ครับผมถามง่ายๆเลยอย่างเงี้ยมันเหมาะสมไหมนะครับ หรือแม้แต่บทบาทอีกหลายหลายเรื่อง ผมยกตัวอย่างเรื่องใหญ่ๆ เมื่อไหร่ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยมันจะแคบลงฮะ เราจะบอกว่าเดี๋ยวรอ Virtual Bank ที่อนุมัติใหม่สามธนาคารออกมา จริงหรือเปล่าครับ Virtual Bank จะเข้ามาและได้ผล คนที่ฝากเงินจะได้ดอกเบี้ยสูงขึ้น คนที่กู้เงิน จะได้ดอกเบี้ยที่ลดลง ตอนนี้แก้ปัญหาด่วนก่อนได้ไหมฮะ เมื่อไหร่จะปล่อยกู้ ผมคิดว่ามันมีอีกหลายเรื่องครับ ไม่ได้โจมตีสถาบันการเงินนะ แต่กำลังจะพูดภาพรวม เพราะทุกวันนี้เวลาใครจะทำอะไรในประเทศไทย จะต้องผ่านตัวกลางหมดนะครับ พอผ่านตัวกลางนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในภาคเอกชนครับ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย